สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Investor Network อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแชร์นะครับเทคนิคในการคิดตั้งเป้าหมายว่าเราจะจับเงินแสนจับเงินล้านจากการเทรดเนี่ยได้อย่างไรนะครับผมมี logic ในการคิดง่ายๆนะครับผมซึ่งเป็นวิธีการที่ ผมคิดว่าบางคนอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนนะครับผมวันนี้ก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังกันละกันนะครับเพื่อจะได้เป็นเทคนิคที่เราสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับหรือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่เราสามารถจะปั้นจากเงินน้อยๆเนี่ยกลายเป็นเงินมากๆได้นะครับลงทุนเพียงแค่หลักพันนะครับถึงหลักหมื่นแค่นั้นเองนะครับก็สามารถปั้นเป็นหลักแสนหลักล้านได้นะครับจากการเทรดนี่แหละนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ตารางตรงที่ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนดูเนี่ยเป็นตารางที่มาจากกระดานเทรดของ forex นะครับผมซึ่งผมก็ได้ทำการเทรด forex อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็มันสามารถใช้ได้กับทุกตลาดเลย นะครับสามารถใช้ได้กับไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นไทยนะครับหุ้นอเมริกานะครับหรือว่าเป็นสกุลพวกคริปโตนะครับหรือว่า forex IQ Option อะไรเงี้ยสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับตารางนี้เป็นตารางที่ กำหนดเป้าหมายของเราครับว่าเราจะต้องวางแผนยังไงในการเทรดนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยเวลาที่เข้ามาเทรดในตลาดใหม่ๆเนี่ยจะไม่ค่อยมีเป้าหมายกันนะครับผมเข้ามาเล่นแบบว่าเจอวันนี้เจอคู่ไหนบวกก็ซื้อเลยอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างวันเนี้ยนะครับสมมุติว่า เข้ามานะครับเจอ BTC บวกอย่างเงี้ยวันนี้บวกมา 4.96% อาจจะเข้ามาแล้วซื้อเลยอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้มีเป้าหมายนะครับว่าเราจะต้องตั้ง กำไรวันนี้เท่าไหร่นะครับถ้าขาดทุนควรจะขาดเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ครับอาจจะยังไม่ได้มี แนวทางคิดตรงนั้นนะครับวันนี้ก็จะมาแชร์นะครับผมก็เอาไว้ไปเป็นข้อมูลนะครับเอาไว้ไปศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็สามารถเอาไปฝึกฝนใช้ได้ในชีวิตประจำวันด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปผมใหม่ๆนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเนาะเวลาที่ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆนะครับก็จะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ฟังกันแบบนี้นะครับผมเป็นแนวทางในการหารายได้ออนไลน์นะครับ สู่ยุค 2011 นะครับผม2021 แล้วนะครับเวลาก็ผ่านไปไวมากจริงๆนะครับสมัยนี้เนี่ยเงินทองนะครับสามารถหาได้ในอากาศจริงๆนะครับผม ก็ช่องผมก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับสำหรับการเรียนรู้แบบนี้นะครับผมโอเค นะครับวันนี้เราจะมาอยู่ที่หน้ากระดานของ Bitkub นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้จะพูดถึงอะไรกับ Bitkub เท่าไหร่นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัคร Bitkub นะครับเป็นกระเป๋าเงินที่สามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิตอลได้นะครับพวก Bitcoin Ethereum นะครับ Litecoin หรือว่าสกุลเงินต่างๆเนี่ยสามารถทำได้ผ่านกระเป๋า Bitkub เลยนะครับใครที่ยังไม่ได้สมัครก็สามารถสมัครใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมจะมาเอาตารางนะครับในการให้เพื่อนๆเนี่ยเอาไปคิด logic กันนะครับว่าเราจะสามารถทำกำไรแบบนี้เนี่ยต่อวัน ต่อสัปดาห์ต่อ10วันต่ออาทิตย์ต่อเดือนเนี่ยจะได้เท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ นะครับ อันนี้ก็เป็นตารางนะครับ เป็นตารางในการตั้งเป้าหมายว่าถ้าวันนี้เนี่ยเราเริ่มทำการเทรดนะครับ และเราตั้งเป้าหมายว่า เราจะ เอากำไรเพียงแค่ 3% ต่อวันนะครับ Return 3% Return ต่อวันนะครับ Profit เราก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 150 บาทนะครับ ถ้าเกิดเราลงทุนไปอยู่ที่ 5,000 บาท นะครับ จะเป็นการตั้งเป้าหมายแบบนี้นะครับ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าวันนี้เราควรเล่นเท่าไหร่นะครับ หรือว่าเราควรเทรดเท่าไหร่ นะครับผม หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในศัพท์ที่ผมชอบเรียกแบบนี้ก็คือการ snowball นั่นเองนะครับ ก็คือการที่เราเอาเงินต้นทุนของเรานะครับ สมมุติว่าเราเปิดพอร์ตไปอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับ เราก็ เอา 5,000 บาทเนี้ยนะครับ ลงทุนเข้าไปนะครับ ก็จะได้กลับมา 3% นะ สมมุติว่าทำตาม logic ตรงนี้นะครับ พอลงทุนไป 3% เสร็จปั๊บ ได้มาตรงนี้นะครับ 150 บาท วันต่อมาเป็น 5,000 นะครับ บวกกับ 150 บาทที่เราได้กำไรของเมื่อวานนะครับ แล้วเราก็เอา 5,150 บาทนะครับ คูณ 3% เข้าไปอีกนะครับ ก็คือบวกวันละ 3% จากทั้งดอกทั้งต้นนะครับ ทบต้นทบดอกนั่นเองนะครับ หลักการนี้เขาเรียกว่าหลักการ snowball นะครับผมทำให้เงินทุนของเราเนี่ยขยายใหญ่มากขึ้นนะครับ จากตัวของมันเองนะครับผม นี่ครับลองดูนะครับว่าถ้าเกิดสมมุติว่าในวันนี้นะครับในสิ้นปีเนี้ยนะครับ สมมุติว่าเริ่มต้นเดือนเลยนะครับเริ่มต้นเดือนมกราคมเนี่ยเราเริ่มเก็บที่ 5,000 บาทนะครับ สมมตินะเราเริ่มเก็บที่ 5,000 บาท และเราทำแบบนี้ครับเทรดทุกวันนะครับวันละ 3% นะครับผ่านไปนะครับ 10 วันนะครับ สมมุตินะ 10 วันเนี่ย จากเงิน 5,000 บาทนะครับ จะกลายเป็น 6,523 บาทนะครับ ทันที นะครับ ถ้าทำตามนี้ได้นะ ทำไมตารางนี้ถึงสำคัญ เพราะว่าตารางนี้จะทำให้เรารู้ขอบเขตตัวเองนะครับ แล้วก็รู้เป้าหมายว่าเราจะเทรดเอาแค่นี้นะต่อวันนะครับ เพราะว่าถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยต่อวันเนี่ยสามารถเทรดได้มากกว่า 3% ไหม ได้แน่นอนครับ แต่ก็มันจะเป็นเรื่องของ การตั้งเป้าหมายครับ คือในเรื่องของการที่เราจะต้องมีแผนนะครับ แผนระยะยาว ถ้าเกิดสมมุติว่าเราตั้งเป้าหมายว่าวันหนึ่งเราจะเอาแบบ 10% พรุ่งนี้ได้ 20% เดี๋ยววันต่อมาได้ 3% แล้วเราแบบ ถ้าเกิดทำแบบนั้นนะครับ มันจะสเปะสปะในการตั้งเป้าหมายระยะยาวนะครับผม วิธีนี้ก็เลยจะเป็นวิธีที่เราเนี่ยสามารถ ทำแบบเรื่อยๆได้นะครับ แล้วเงินของเราก็จะค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ อย่างรูปภาพที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ลองดูสิครับ ผ่านไปแค่ 10 วันนะครับ จากเงิน 5,000 บาทนะครับ โตมาถึง 6,523 บาท ถือว่าไม่น้อยนะฮะ โตมาขนาดนี้ถือว่าไม่น้อยนะ กำไรถ้าเกิดสมมุติว่าเราถอนแต่กำไรเนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณ 1,500 บาทแล้วนะครับ 1,500 บาทภายใน 10 วันนะครับผม ถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ แล้วมาดูในวันที่ 11 ครับ ก็ ขยายขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขยายขึ้นเรื่อยๆ พอผ่านไปครบ 1 เดือนนะครับ 30 วัน จากเงินทุนของเรานะครับ 5,000 บาทที่เพื่อนๆเห็นนะครับ จะกลายเป็น 11,782 บาททันที นะครับ นั่นหมายความว่าเงินของเราเติบโตไปถึง 100% แล้วนะครับ จริงๆมันโตเป็น 100% ตั้งแต่วันที่ 25 แล้ว นะครับ นี่เห็นไหม เราทำตามแผนนี้นะครับ ผ่านไป 25 วันนะครับ เงิน 5,000 บาทของเราจะกลายเป็น 10,000 บาททันทีนะครับ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังกันนะครับ อันนี้ลองมองแค่ตรงนี้นะ ผมกำลังจะให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าถ้าเกิดครบ 100 วันนะ ถ้าเราทำแบบนี้นะครับ ครบ 100 วัน ยอดเงินของเราจาก 5,000 บาทจะกลายเป็นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อไปครับ อันนี้มาที่ 30 วันนะครับ จะได้ที่ 11,000 บาทเนาะ มาดูต่อนะครับ ถ้าทำไปเรื่อยๆนะครับ พอผ่านไป 50 วันนะครับ จะกลายเป็น 21,281 บาททันที นะครับ มาดูต่อนะครับ เมื่อผ่านไปนะครับ 2 เดือนนะครับ 60 วันนะครับ เงินจาก 5,000 จะกลายเป็น 28,600 บาทนะครับ และผ่านไปนะครับ ประมาณ 80 กว่าวันนะครับ ประมาณ 83 วัน เงินจาก 5,000 บาทของเรานะครับ จะกลายเป็น 50,000 กว่าบาททันทีนะครับ ดูในตารางของวันที่ 79 นะครับ วันที่ 79 เนี่ย จะได้เงินอยู่ที่ 50,000 กว่าบาทนะครับนั่นหมายความว่าเงินของเรา 5,000 บาทนะครับ เติบโตขึ้นมากถึง 10 เท่าเลยนะครับ จากการที่ทำแบบนี้ นะครับผม การที่เราตั้งเป้าหมายเทรดต่อวันแค่วันละ 3% วันละ 3% วันละ 3% เนี่ย ก็สามารถปั้นได้แล้วครับผม 10 เท่านี่ไม่ใช่น้อยๆนะฮะ มาดูต่อนะครับ นี่ฮะแล้วพอเราทำแบบนี้นะครับ เมื่อครบ 100 วันนะครับผม ยอดเงินจะกลายเป็น 93,294 บาททันทีนะครับ จากหลักการเทรดแบบนี้นะครับ ผมก็เลยจะบอกว่าไอ้หลักการเทรดแบบนี้ครับ มันจำเป็นที่จะต้องมีทุกคนนะครับ อาจจะไม่จำเป็นจะต้อง 3% ก็ได้นะครับ ของแต่ละคนก็อาจจะแตกต่างกันนะครับ อยู่ที่วิธีการใครวิธีการมันนะครับ แต่ว่าการตั้งแผนแบบนี้ การวางแผนระยะยาวแบบนี้ครับ จะทำให้เราเนี่ย ควบคุมการเทรดง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผม เนาะนะครับ ก็เอาไปลองใช้กันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูอีกตารางหนึ่งแล้วกันนะครับ อันนี้สำหรับตารางคนที่เริ่มลงทุนอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับ สมมตินะ อันนี้ก็คือเป็นตารางของ 5,000 บาทนะครับ วันละ 3% เนาะ บางคนอาจจะบอกว่าพี่ถ้าเกิดเป็นวันละ 5% ล่ะ วันละ 10% ล่ะนะครับ แล้วถ้าเกิดผมจะลงทุนประมาณสัก 10,000 บาทล่ะ ผมจะต้องจะทำยังไงบ้างนะครับ ตารางจะเป็นแบบไหนนะครับ ก็เดี๋ยวตารางต่อไปผมจะเอามาให้ดูเป็นตาราง 10,000 บาทนะครับ กำไรวันละ 5% นะครับ แล้วเพื่อนๆทุกคนจะลองว่าว้าวมากๆนะครับ ไปดูกันเลยฮะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตารางนะครับผม อันนี้สตาร์ทอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับ และเราจะทำกำไรนะครับวันละประมาณ 5% นะครับ เทรดวันละ 5% ก็คือหยุดเลยพอเลยนะครับผม มาดูกันฮะ อย่างวันแรกเนี่ยที่เราลงไปนะครับ 10,000 บาทใช่ไหมครับวันต่อมานะครับหลังจากที่เราทำการเทรดไปนะครับเก็บกำไรแค่ 5% ก็คือ 500 บาทนั่นเองนะครับจะกลายเป็น 10,500 บาทนะครับแล้วก็ทบไปเรื่อยๆทบไปเรื่อยๆนะครับ ผ่านไป 1 เดือนนะครับเงินจาก 10,000 บาทนะครับเพื่อนๆ พอผ่านไปนะครับครบ 30 วันนะจะกลายเป็น 41,161 บาททันทีนะครับเท่ากับว่าโตประมาณ1 2ประมาณ 3 เท่า 4 เท่าได้นะครับผม เพราะฉะนั้นวิธีการนี้เนี่ยจะได้เงินที่ค่อนข้างเร็วกว่าแต่ก็อีกอย่างเลยครับถ้าเกิดสมมุติว่าบางทีบางครั้งเนี่ยเวลาที่เราเข้าตลาดไปเนี่ยมันอาจจะไม่ถึง 5% นะครับเราก็ต้อง วิเคราะห์บ่อยๆนะครับดูกราฟบ่อยๆในการหาจุดเข้าจุดออกดีๆด้วยนะครับเวลาสมมุติว่าไอ้เทคนิคแบบนี้มันดีอีกอย่างหนึ่งคือ บางทีแล้วเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราควรพอตรงไหนเวลาที่เราเข้าเทรดแล้วใช่ไหมครับ อย่างบางคู่อย่างบางสกุลเงินเนี่ยอย่างบางทีเนี่ยบิตคอยหรือว่าพวกEthereum Litecoin อะไรเงี้ยบางวันมันจะขึ้นไปถึงประมาณ10 กว่าเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย เราไม่สามารถควบคุมตัวเองได้นะครับการที่เรามาทำตารางแบบนี้มันจะทำให้เราเนี่ยเทรดง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าเราจำกัดแค่ 5% พอ ถ้าเกิดมันจะไปถ้าวันนั้นมันจะบวกเป็น 6% 7% 10% ก็เรื่องของมันก็ปล่อยมันไปนะครับเราเอาแค่ 5% พอมันจะง่ายต่อการเทรดของเราด้วยนะครับผม แล้วก็สามารถเป็นการฝึกวินัยตัวเองด้วยนะครับ นี่ฮะแค่1เดือนนะครับสามารถโตได้ถึง4เท่าเลยทีเดียว นะครับมาดูต่อนะฮะ นี่ฮะเราจะได้จับเงินแสนนะครับจากที่การ ลงทุนนะครับเริ่มเทรดที่ 10,000 บาทนะ เราจะได้ 100,000 ในวันที่49ครับผมประมาณวันที่49หรือประมาณเดือนกว่าๆนะครับ1เดือนเดือนครึ่งประมาณเดือนครึ่ง นะครับเราจะได้ 100,000 ภายในเวลา1เดือนครึ่งนะครับต้นทุนเราก็คือ 10,000 บาทใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็โตอยู่ที่ประมาณ10เท่าเหมือนกันนะครับแต่ว่าใช้เวลาน้อยกว่า นะครับน้อยกว่า 3% เนาะ เหมือนตารางเมื่อกี้ 3% มันจะค่อนข้าง มันก็ไม่ได้ว่าช้าหรอกแต่ว่ามันอาจจะ น้อยกว่าตาราง 5% อยู่แล้วเนาะเพราะว่าตัวเลขมันต่างกันนะครับจริงๆมันจะมีตารางแบบ 10% 20% อีกนะต่อวันอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนั้นคือมันจะเกิดความโลภมากเกินไปนะครับบางทีแล้วเนี่ย กราฟมันไม่ได้วิ่งแรงขนาดนั้นนะครับ แต่ถ้าเป็น forex เนี่ยสามารถทำได้แบบ ทุกสกุลเงินเลยนะครับสามารถทำได้หมดเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวปีใหม่เนี่ยผมก็จะมีโครงการนะครับมาให้กับเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามช่องผมอยู่นะครับเดี๋ยวก็จะมาประกาศบอกอีกทีนึงนะครับก็ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเรียนรู้นะครับการเทรด cryptocurrency นะครับหรือว่าเป็นกลุ่มรวมของผมเองเนี่ยก็สามารถเข้าไปในใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับก็มีกลุ่มไว้สอนนะครับเกี่ยวกับการเทรด cryptocurrency นะครับแล้วก็เกี่ยวกับการใช้งานของแอปพลิเคชัน Bitkub นะครับผมก็มีเพื่อนๆสมาชิกมากมายนะครับที่อยู่ในกลุ่มก็เก่งๆกันทั้งนั้นเลยนะครับผมก็มาแชร์ประสบการณ์กันนะครับก็มาแชร์แบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกันนะครับผม โอเคนะครับ ทีนี้เนี่ยเราไปดูกันนะครับว่าถ้าเกิดครบ 100 วันนะครับ จะกลายเป็นเท่าไหร่นะครับ ไปดูกันนี่ฮะพอตารางผ่านไปนะครับ หลังจากที่เราเริ่มลงทุนไปนะครับ ผ่านไปนะครับประมาณ 80 วันนะครับ จะกลายเป็น 400,000 กว่าเลยนะครับเพื่อนๆ จากแค่เงินเพียง 10,000 บาทนะครับ เก็บวันละ 5% 5% เนี่ย 80 วันเนี่ยมันก็แค่ประมาณ 2 เดือนกว่าๆนะครับผม สามารถขยายจากเงิน 10,000 บาท กลายเป็น 400,000 กว่าบาทได้ครับ จากการมีวินัยในการเก็บแบบนี้เรื่อยๆนะครับ เราไม่เอาโลภมากนะฮะ เราเอาแค่วันละ 5% วันละ 5% วันละ 5% หยุดวันละ 5% พอ นะครับ ก็สามารถทำได้แล้วครับ พอมาดูครับ พอครบเนี่ยฮะ 100 วันนะครับ จากเงิน 10,000 บาทก็จะกลายเป็น 1,200,000 บาทเลยนะครับ ถ้าทุกคนทำได้นะครับ ตรงนี้คือมันเป็นไปได้ครับ มันมีคนทำได้นะฮะ ซึ่งเราจะต้องมีวินัยค่อนข้างสูงมากๆนะครับผม แล้วก็ขยันในการดูกราฟนะครับ วิเคราะห์ ดูข่าว ติดตามสถานการณ์อยู่ตลอดเวลานะครับผม พยายามฝึกบ่อยๆนะครับสำหรับเทคนิคนี้ก็เป็นอีกเทคนิคนึงนะครับ ในการ snowball ให้ พอร์ตของเราเนี่ยขยายโตได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยเทรดได้ง่ายด้วย เราจะได้ตั้งเป้าหมายนะครับ บางคนเข้ามาเทรดเนี่ยมาชอบมีแบบเข้ามาถามว่าพี่วันนี้เทรดตัวไหนดีครับ โค้ชครับวันนี้ตัวไหนน่าซื้อครับ อะไรอย่างเงี้ยครับ คือเราบางทีแล้วเนี่ยไอการเข้าซื้อหรือว่าการเข้าเทรดเนี่ยอาจจะไม่ได้สำคัญเท่ากับการตั้งเป้าหมายแบบนี้นะครับ การตั้งเป้าหมายแบบนี้คือสำคัญมากกว่านะฮะ คือทุกคนต้องมองแบบนี้ครับว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะเล่นสั้นๆนะครับ ไม่ได้เก็บยาวๆ อย่างส่วนตัวผมเนี่ยผมจะชอบเก็บEthereum กับ Bitcoin นะครับเป็นหลักก็คือซื้อเก็บไปเรื่อยๆซื้อเก็บไปเรื่อยๆนะครับผมพอมันย่อผมก็ซื้อพอมันย่อผมก็ซื้ออย่างเงี้ยนะครับก็คือเก็บระยะยาวแบบนั้นผมจะเล่นซะส่วนใหญ่นะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าในการที่ เพื่อนๆเข้ามาถามนะครับจะมีบางคนที่เข้ามาถามว่าวันนี้เล่นตัวไหนดีนู่นนี่นั่นนะครับผม คือจริงๆแล้วมัน ไม่ได้สำคัญนะครับว่าเราจะเล่นตัวไหนดี มันสำคัญตรงที่ว่าเราต้องมาตั้งเป้าหมายตรงนี้ก่อนนะครับ ว่าเราจะเอากำไรวันละกี่เปอร์เซ็นต์ 3% 5% นะครับแล้วเราก็เอาจาก 3% 5% ที่เราตั้งเป้าหมายเนี่ยไปดูกราฟว่าตอนนี้ทิศทางกราฟที่เรากำลังดูอยู่เนี่ยของสกุลเงินตัวไหนเนี่ยที่เรากำลังดูอยู่เนี่ยสามารถ ขึ้นไปถึง 3% หรือว่า 5% ได้ไหม นะครับพอนึกภาพออกใช่ไหมฮะทุกคน คือเราต้องมามองตรงนี้ก่อนครับว่าเรากำลังจะเอากำไรแบบไหนเราจะกำลังจะเอากำไรวันละ 1% ไหมถ้า 1% ก็อาจจะแนะนำได้ว่าลองไปดูคู่นี้สิหรือว่าลองไปดูสกุลเงินนี้สิอะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถดูได้เหมือนกันแต่ว่าการที่แบบเข้ามาถามว่าแบบว่า ควรเทรดคู่ไหนดีนะครับควรเทรดสกุลเงินไหนดีครับอะไรเงี้ยนะครับบางทีมันก็ตอบไม่ได้ครับมันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยมีเป้าหมายกับมันยังไงนะครับเราตั้งเป้ายังไงว่าวันนี้เราจะเทรดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับให้ได้เท่าไหร่อะไรเงี้ย เทรดระยะสั้นไหม day trade ไหมหรือว่าจะเป็นแบบซื้อเก็บเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับถ้าเกิดเป็นแบบแนวซื้อเก็บเนี่ยผมก็จะแนะนำเป็น Bitcoin นะครับกับ Ethereum นะครับผม2สกุลนี้เป็นหลักนะครับที่ผมเล่นๆอยู่นะครับก็สามารถลองเอาไปทำตามกันได้ครับ ส่วนวิธีนี้นะครับก็ลองเอาไปฝึกฝนกันดูครับผมเนาะแล้วก็ตอนนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มนะครับก็สามารถเข้ามาในกลุ่มใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับผมเข้ามาพูดคุยกันได้เนาะแล้วเดี๋ยวหลังปีใหม่เดี๋ยวจะมีข่าวดีให้กับสมาชิกช่องผมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับไว้ เวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆจะได้รับการแจ้งเตือนกันทุกคนเนาะนะครับผมก็จะปีใหม่แล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมดูแลเรื่องสุขภาพด้วยนะครับเรื่องของโควิดเนี่ยก็ตอนนี้เนี่ยแพร่ไปหลายจังหวัดมากนะครับก็ต้องดูแลกันดีๆนะครับผมใส่แมสดูแลป้องกันตัวเองด้วยนะครับเนาะก็เป็นห่วงทุกคนนะครับผมบางทีช่วงนี้ไม่ค่อยเข้าไปดูแลในกลุ่มมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าติดภารกิจของที่บ้านนะครับต้องมาช่วยทางงานที่บ้านช่วงนี้นะครับก็เลยยุ่งๆอยู่นะครับผมไว้เดี๋ยวหลังปีใหม่นะครับเดี๋ยวจะค่อยมาพูดคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับผมว่าจะมีโปรเจกต์อะไรดีๆนะครับให้กับสมาชิกที่สนใจในการเทรดนะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ